สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อเขาประทับใจอะไรในตัวคุณ เขาประทับใจอะไรในตัวคุณ แปดถ้วยห้าไม้ King of Swords Nine of Wands Two of Wands หกเหรียญ The Lover แปดดาบ เจ็ดถ้วย Nine of Swords เก้ามาเอ่อเก้าดาบนะคะ โอเค สิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะ คือเขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เอา มัน มัน ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขา เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรที่น่าประหลาดใจ คือคุณมีความย้อนแย้งในตัวเองอะ คุณน่ะเป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดเยอะ แล้วก็ขี้กังวล ขี้กลัว แต่ แต่ พอถึงเวลาที่ต้องทำอะไรจริงๆอะ ต้องลงมือทำอะไรจริงๆอะ คุณก็เต็มที่ คุณก็ทำได้ คือบางครั้งบางเรื่องเนี่ย คุณกลัวนะ คุณกังวลนะ คุณจะแบบมีความแพนิคไปก่อนอะ แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆอะ มันเหมือนแบบ the show must go on อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็มักจะทำได้ดีเสมอ ทำได้ดีกว่าที่คิด กว่าที่เขาคิด กว่าที่คุณ ตัวคุณเองคิด อะไรแบบเนี้ย เออ เนี่ยคือ คือความประทับใจ ที่เขามองว่า เฮ้ย ก็ทำจริงๆมันก็ทำได้นี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณมักจะ เอ่อ เขาเรียกว่าคล้ายๆถ่อมตัว เออ คล้ายๆเหมือนถ่อมตัวไปก่อน แต่จริงๆมัน มันไม่เชิงถ่อมตัว เพราะคุณน่ะกลัวจริงๆ คุณมีความกังวลจริงๆในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างรอบคอบ อืม ถึงแม้บางครั้งจะดูใจร้อนแต่ แต่คุณน่ะ จริงๆแล้วคุณคิด คุณคิดเยอะ คุณคิดหลายตลบแล้ว เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะเชื่อ เชื่อในความคิดหรือการตัดสินใจของคุณ เพราะเขาเชื่อว่าคนอย่างคุณน่ะ ไม่ใช่คนที่ทำอะไรตามอารมณ์หรือตามความรู้สึกแบบหุนหันพลันแล่น ฉันอยากทำฉันก็จะทำอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณจะทำอะไรนั่นหมายความว่าคุณคิดมาแล้ว คุณมีเหตุมีผลของคุณ อืม คุณชั่งจิตชั่งใจคิดหลายตลบละ เพราะคุณเป็นอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนคิดมาก เป็นคนที่ขี้กังวลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ทำอะไรที่มันแบบลวกๆแน่นอน เอ่อ นอกจากนั้นเนี่ย คุณไม่ได้คิดแค่ แค่เรื่องที่มันแบบ ประจำวันน่ะ หรือว่าเรื่องใกล้ๆ ในสถานการณ์ใกล้ๆ แต่คุณน่ะมองการไกลด้วย เป็นคนที่มีการวางแผนชีวิต การวางแผนอนาคต ใช้ชีวิตได้อย่าง เอ่อ รอบคอบ หรือว่ามี มีแบบแผนนะคะ คือไม่ได้ปล่อย ปล่อยชีวิตให้ไหลไปเรื่อยๆ ไปวันๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาชื่นชมในความฉลาดความคิดของคุณ เขาชอบมันสมองของคุณน่ะ คุณดูเป็นคนที่ เออ มี มีอะไรในหัวอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณน่ะกล้าคิด กล้าฝัน แล้วก็ ไม่ใช่แค่ แค่คิดแค่ฝันแบบเลื่อนลอย คุณมีการลงมือทำด้วย ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันอาจจะช้า เพราะความกังวล ความกลัว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องคิดอะไรให้มันรอบคอบก่อน ก่อนที่จะลงมือทำ แต่ไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวแล้วไม่ทำ อืม เขาเชื่อว่าคุณน่ะ ถ้าจะทำอะไรจริงๆ คุณสามารถทำได้ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความคิดดี แล้วก็ เอ่อ ปกติอ่ะ คุณเป็นคนใจดี เป็นคนที่ เอ่อ อบอ้อมอารี ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นนักบุญตัวยง ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนที่ คนที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ย หรือใครแบบมีปัญหาอะไรเงี้ย คุณจะขี้สงสาร คุณชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่า เอ่อ เออ เดี๋ยว แล้วก็เวลาที่มีปัญหา หรือแบบ ขัดแย้งกับใคร หรือทะเลาะกับใครอย่างเงี้ย คุณ คุณจะไม่ค่อยอยากทะเลาะด้วยนะคะ นอกจากว่า นอกจากว่า เอ่อ บางสิ่งบางอย่างมันจำเป็นที่จะต้องพูด เพราะคุณเป็นคนชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมา อ่ะ ตรงเนี้ยเขาก็ชอบมากเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ความชัดเจนของคุณ ความตรงไปตรงมาของคุณเนี่ย คือ นั่นมันหมายความว่าคุณเป็นคนจริงใจนะคะ แล้วคุณก็มีจุดยืนของคุณด้วย ทีนี้ โดยปกติแล้วอ่ะคุณอาจจะไม่ชอบทะเลาะกับใครแต่บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างถ้ามันจำเป็น คุณก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน คือถ้าคุณมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องแบบนี้มันไม่ได้คุณก็จะต้องพูดคุณก็จะต้องขัดอ่ะ มันมันเพราะว่าบางอย่างมันขัดกับความรู้สึกมันขัดกับความถูกต้องมันขัดกับหลักการอะไรบางอย่างที่ที่มันไม่ควรเป็นแบบนี้คุณก็จะต้องแย้งขึ้นมาเออคุณก็ไม่ใช่คนที่ยอมคนหรือว่ายอมไปหมดทุกอย่างนะคะ เรียกว่าเป็นคนมีเหตุมีผล ในการในการใช้ชีวิตในการเอ่อแม้แม้แต่การที่จะทะเลาะกับใครสักคนอย่างเงี้ย คุณก็มีเหตุมีผล เออไม่ใช่ว่าแบบหงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วไปทะเลาะกับเขาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะปกติควบคุมควบคุมอารมณ์ได้ดีถึงแม้จะมีแบบหงุดหงิดบ้างฉุนเฉียวบ้างแต่ว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์เก่งอยู่แล้วอืม ถ้าไม่ถ้าไม่ เหนือบ่ากว่าแรงหรือแบบมันไม่เกินไปจริงๆอ่ะ คุณก็ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อปะฉะดะกับใครนะคะ อืม คุณเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นด้วยไอ้ความใจดีของคุณน่ะคือบุคลิกภายนอกของคุณน่ะดูแข็งๆนะ ดูเป็นคนแข็งๆดูเป็นคนที่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ได้มีความอ่อนโยนอะคือคือถ้าถ้าคนอื่นๆที่ไม่รู้จักคุณมองมาเขาก็จะมองว่าคุณดูเหมือนแบบเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแข็งๆดูเป็นดุๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาเข้าใกล้แต่จริงๆแล้วลึกๆอะคุณเป็นคนใจดีแล้วเป็นคนที่ เอ่อมีดีเทลอะคือคิดถึงคนอื่น คิดถึงความรู้สึกคนอื่นคิดเผื่อคนอื่นคิดนู่นคิดนี่ จนบางครั้งเนี่ยคุณคุณเก็บความทุกข์ของคนอื่นเก็บปัญหาของคนอื่นมาคิดด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่ปัญหาของตัวคุณเอง เขาเนี่ยถึงบอกว่าเอ่อตั้งแต่แรกเลยอะเขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนมีความย้อนแย้ง มันเหมือนจะเป็นเหมือนจะมีข้อเสียนะแต่ในข้อเสียของคุณมันก็มีข้อดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันแปลกดีว่ะแล้วเขาประทับใจในในในจุดนี้นะคะประทับใจในความแปลกประทับใจในความย้อนแย้งของคุณ เพราะมันมันจะมีอะไรมาหักล้างหักลบกันจากที่แบบเหมือนจะไม่ดีแต่มันจริงๆแล้วมันดีอ่ะเออ ความเอาใจใส่ของคุณความแคร์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอืม ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเวลาที่คุณเอ่อ ชอบอะไรลุ่มหลงอะไรหรืออยากทำอะไรจริงๆเนี่ยคุณจะเต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้นมากๆถ้าคุณได้ลองตัดสินใจไปแล้วคุณจะเต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะต่อให้มีความกลัวมีความกังวลแต่คุณก็จะแบบเก็บความกลัวความกังวลความคิดมากของคุณเอาไว้แล้วก็ลุยเต็มที่ อ่าโอเค นี่ก็คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ